สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีแก้โปรแกรม Windows สิบ นะครับ มันไม่โชว์รูปภาพ หรือว่ารูปตัวอย่างของวิดีโอนะครับ อย่างตอนนี้เห็นไหมครับ หน้าจอจะเป็น สาม สอง หนึ่ง อย่างเดียว มันไม่โชว์รูปขึ้น หรือว่าถ้าเข้าไปในโฟลเดอร์นะครับ เข้าไปดูในรูปภาพ มันก็จะเป็นภูเขาดอกดวงจันทร์แค่อย่างเงี้ยครับ คือมันจะไม่โชว์เป็นรูปภาพให้เราเห็น วิธีแก้ก็คือให้เราไปเข้าไปที่เมนู View นะครับ แล้วก็เลือก Option นะครับ แล้วก็ไปแถบ View นะครับ ที่มันไม่โชว์เพราะว่าจะเห็นว่ามันจะมีขีดถูกตรงเครื่องหมายขีดถูกนะครับ ตรงคำว่า always show icon never thumbnail นะครับ ก็คือมันจะไม่แสดงรูปให้เรานะครับ ดังนั้นให้เราเอาเครื่องหมายถูกออกนะครับ แล้วให้เราเลือก apply นะครับ แล้วก็โอเค จะเห็นว่าตอนนี้รูปของเราขึ้นแล้วนะครับ เราสามารถดูได้แล้ว วิดีโอก็ขึ้นแล้วนะครับอ่าอย่างวิดีโออื่นก็ขึ้นหมดแล้วนะครับตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเราแก้แบบนี้แล้วไม่หายนะครับ ให้เราไปแก้อีกหนึ่งวิธีนะครับ ก็คือ ให้ไปเข้าที่ Start Menu นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Disk Clean Disk Clean Up นะครับ เลือก Disk Clean Up ไปนะครับ แล้วก็เลือก Drive C แล้วก็กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ จะเห็นคำว่า Thumbnail นะครับให้เราติ๊กถูกที่ Thumbnail นะครับ แล้วก็กดโอเคไปนะครับ หลังจากนั้นเครื่องก็จะทำการล้าง Thumbnail ที่มันเคยจำไว้นะครับ ออกไปนะครับ แล้วให้เรารีสตาร์ทเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ แล้วคราวนี้รูปของเราก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะทำกันได้นะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ